คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลงพื้นที่พบประชาชนจังหวัดสุรินทร์วันที่ 6-7 ธันวาคม 2566 โดยจะจัดให้มีการเสวนารับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเรื่องการขับเคลื่อนจังหวัดสุรินทร์สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่ข้อเสนอแนะต่อการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์และการลงพื้นที่พบประชาชนบ้านสำโรงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์เพื่อเยี่ยมชมกระบวนการในการสร้างชุมชนต้นแบบหมู่บ้านน่าอยู่ชุมชนและกลุ่มผู้สูงอายุในชมรมผู้สูงอายุบาไม่รู้โรยของเทศบาลตำบลสนมอำเภอสนมพร้อมเยี่ยมชมวิธีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการนำรำวงพื้นบ้านรำวงกงก้ามาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการออกกำลังกายของผู้สูงอายุคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนไปด้วยมิตรไมตรีปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร